สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะเราเข้าดำเนินงานติดตั้งนะงานห้องน้ำจำนวน 2 ห้องหน้างานใหม่แถวกระทุ่มแบนสมุทรสาครโอเควันนี้นะครับผมจะพามาดูอ่างล้างหน้านะอ่างล้างหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นแบบวางบนเคาน์เตอร์นะก็คืออ่างเนี่ยจะวางบนเคาน์เตอร์ counter top เคาน์เตอร์อ่างนะแล้วก็ประกอบติดตั้งคราวนี้นะครับผมจะพามาดูอ่างแต่ละชนิดมันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันนะอ่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบแขวนธรรมดาแบบวางบนเคาน์เตอร์แบบฝังเคาน์เตอร์นะมันจะมีอยู่ 2 อย่างคือ 1 แบบมีรูน้ำล้นกับไม่มีรูน้ำล้นนะรุ่นนี้เป็นอ่างแบบไม่มีรูน้ำล้นคำว่ารูน้ำล้นคืออะไรคือมันจะเป็นรูกลมๆอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้หรือว่าด้านข้างตรงนี้หรือว่าด้านข้างซ้ายขวานะแล้วแต่ตำแหน่งที่เขาจะเซตไว้นะซึ่งมันเป็นรูสำหรับ overflow นะก็คือเวลาน้ำมันล้นเนี่ยมันจะไม่ล้นออกมาอ่างมันจะล้นลงรูตรงนี้แล้วก็ไหลไปที่ชุดสะดือแล้วก็ลงท่อน้ำทิ้งออกท่อน้ำทิ้งไปนะคราวนี้นะฮะสำหรับเราซื้ออ่างแบบมีน้ำล้นกับมีไม่มีรูน้ำล้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างคือการเลือกซื้อสะดืออ่างนะจะต้องซื้อให้ตรงประเภทนะสมมตินะฮะอ่างที่มีรูน้ำล้นนะมันจำเป็นจะต้องใช้สะดืออ่างที่เป็นลักษณะมีรูโบ๋ๆสองฝั่งแบบนี้นะเพื่ออะไรเพื่อเวลาน้ำกรณีที่มันจำเป็นจริงๆมันก๊อกเสียนู่นนี่ปิดปุ๊บมันล้นลงรูตัวนี้มันก็จะไหลมันจะเขาจะทำเป็นรูไว้ให้น้ำล้นลงรูเนี่ยมาลงที่ชุดสะดือนะมันก็จะไม่ล้นไม่ท่วมมันก็จะไหลทิ้งลงไปในท่อน้ำทิ้งนะแล้วก็แบบไม่มีรูน้ำล้นก็คือลักษณะแบบนี้อ่างไม่มีรูน้ำล้นเนี่ยจะใช้กับสะดือที่มีรูน้ำล้นแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเบ้ามันตื้นให้สังเกตนะครับ เบ้าของตัวสะดือเนี่ยเห็นไหม เบ้าของสะดือเนี่ยมันแค่ตื้นเรียบๆเลยนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราใช้สะดือที่มีรูน้ำล้นเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ประกอบติดตั้งแล้วเนี่ยน้ำมันรั่วรั่วยังไงดูนี่ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมรูน้ำล้นมันก็จะเลยเบ้าอ่างมาเพราะว่าเบ้ามันตื้นเห็นไหมเวลาเราขันมันก็จะขันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเกลียวมันสั้นกว่าเพราะว่าเบ้าเซรามิกมันเขาทำไว้สั้นนะเวลาเราซื้อแบบสะดือแบบมีรูน้ำมาจะไม่สามารถติดตั้งได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสะดือให้สัมพันธ์แล้วก็ให้ตรงกับรุ่นอ่างที่เราใช้เช่นตัวนี้ลูกค้าซื้อมาผิดประเภทนะแบบมีรูน้ำล้นก็ไม่สามารถติดตั้งได้นะคราวนี้สิ่งที่ถูกต้องสำหรับสะดืออ่างแบบไม่มีรูน้ำล้นคืออ่างแบบไม่มีรูน้ำล้นคือต้องใช้เป็นเกลียวตักหลอดแบบนี้ที่ไม่มีรูน้ำล้นนะอันนี้เขาเรียกว่าสะดืออ่างไม่มีรูน้ำล้นนะยังไงดูนี่อันนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมเกลียวมันจะยาวตลอดเห็นไหมพอเกลียวยาวตลอดเนี่ยเราเอาตัวยางใส่แบบนี้นะเอาตัวล็อกใส่แบบนี้มันก็จะล็อกให้ตึงได้น้ำก็จะไม่รั่วไม่ซึมนะเพราะฉะนั้นนะเวลาเลือกซื้ออ่างนอกเหนือจากดีไซน์ที่เราเลือกที่เราชอบแล้วนะสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างคืออุปกรณ์ที่ใช้ควบคู่กับตัวสะดือจะต้องเลือกให้ถูกประเภทนะครับ โอเคจบครับลูกนี้ลูกค้าซื้ออันใหม่มาก็เดี๋ยวติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จกันนะครับ